Snow Music Studio.
วันที่ 27 มกราคม 2568 เวลา 13:30 นาที นายวิเชียร พิกุลกลิ่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลางเข้าร่วมการประชุมเรื่องมาตรการบริหารจัดการป้องกัน และแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 และการห้ามเผาในที่โล่งทุกชนิด ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี เพื่อรับมือ PM 2.5 หลังเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชน ยกระดับมาตรการควบคุมการเผาในพื้นที่ โดยเฉพาะในพื้นที่ทางการเกษตร ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตร กำนันผู้ใหญ่บ้านเข้มงวดกวดขัน และบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อควบคุมการเผาพื้นที่เกษตรกรรม เพื่อลดผลกระทบจากฝุ่นละอองขนาดเล็ก พร้อมทั้งให้ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้เกี่ยวกับข้อปฏิบัติที่ถูกต้อง ในการป้องกันตนเองจากฝุ่นละอองขนาดเล็กให้ประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนกลุ่มเสี่ยงทั้งผู้สูงอายุ ผู้ป่วยระบบทางเดินหายใจ เด็กเยาวชนในสถานศึกษา และศูนย์เด็กเล็ก ผู้ที่ทำงานกลางแจ้งให้ดำเนินการตามข้อปฏิบัติเพื่อลดผลกระทบจากฝุ่นละอองขนาดเล็ก
Snow Music Studio. Snow Music Studio. Snow Music Studio.